นี่เด้อเห็ดเผาะ
มันว่ามีอยู่บ่ เข้าป่าเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ เบิ่งว่าจะมีเห็ดบ่จ้ามื้อนี้ ตะกร้าเก็บเห็ดจ้ะ แม่บ่ลองเคลียร์เบิ่งเหือมันออก มันมีเชื้ออยู่เด้เนาะ
มันได้ขึ้นขาวๆ กันหล่อนเห็น
มันจะเป็นสีขาว
มันดอกกระเจียวก็บ่เห็นนะมื้อนี้
เขาว่าลึก
บ่แม่นเขาข้ามไป
โอ้ย ไปเที่ยวมันหลาย
โอ้ย
มันก็เยอะเหมือนกัน
เขาได้หลายเนาะ
เราไม่เห็น
นี่ไง นี่ไง เจอแล้วนู่น ทางซ้ายนู่น นู่น นู่น โอ้ย ดอกงามก็บ่เห็น นี่ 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 อีกดอกนึงแม่นี่ อันนี้ดอกนึงกับอันนี้ดอกนึง นั่นน่ะ งามอยู่แล้วน่ะ
ใช่
นั่น นั่นน่ะ
โอ้ งามอีหลีเว้ย
โอ้ย ดอกงาม
เอาไปบ่ถืกช่องทางมันเนาะ
ดอกใหญ่งามคัก กุญแจรถละเตง ฮะ นี่เด้ เด้ เด้ เตง เดี๋ยวบ่เห็นนี่แหม
ยอดนี่
งามจ้า ได้สอง โอ้ บ่ เราจะไปเอาหาเห็ดเผาะ
แน่นอนนี่
นี่ ขอน
นี่ไงเห็ดขอนแม่นบ่นี่แม่
อืม
เอาจังเลย
เปิดทีเดียว
บ่ นี่ดอกเดียวนี่นะ
เอามีดไป
เบิ่งอ้อม
อืม
ขอนขาวขอนขาว
มันต้องมีล่ะเนาะ มันต้องโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นล่ะ
มันเห็นมันมันสิย่างสิช่องทางบ่
อืม โอ้โผล่ขึ้นงามนะดอกกระเจียวเนาะ สะอ่อนค่ะ
โอ้ยงามจริง จ้าจะไปขาย หานี้หาเนาะหาจ้า
อืม
ไปจ้าไปแม่
มื้อนี้คือห่างแท้จ้ะมื้อนี้ดอกกระเจียว มาบ่ถึกป่าบ่มื้อนี้ บ่เห็นเลย โอ้มื้อนี้ห่างเนาะ บ่ค่อยเห็นดอก คนมาเก็บหลายโพด นี่ไงดอกบาน เออนี่เต็ง พอจะดอกตูม เป็นที่ละจ้านี่เด้ แล้วก็มีแสะขึ้น เอาได้การมัน อ่อนๆ
ดอกอ่อนหา
ดอกอ่อนๆจ้า
นี่ดอกบาน